ดีมาปิดท้ายนะครับในปีพุทธชยันตี 2,600 ปีในบ้านเราดินแดนของพระพุทธศาสนาที่มีคนนับถือศาสนาพุทธมากที่สุดนะครับจากงานบรรพชาอุปสมบทหมู่ 100,000 รูปเมื่อครั้งที่ผ่านมานะครับหลังบรรพชาแล้วสามเณรธรรมทายาทก็เดินทางกลับศูนย์อบรมประจำอำเภอทั่วประเทศเพื่อเข้าพิธีอุปสมบทปฏิบัติธรรมจำพรรษาศึกษาคำสอนตามหลักไตรสิกขาก็คือศีลสมาธิปัญญารวมถึงการเรียนนักธรรมตามหลักสูตรการคณะสงฆ์ไทยเมื่อออกพรรษารับกฐินแล้วก็จะมีการเดินธุดงค์ธรรมชัยพัฒนาวัดร้างให้เป็นวัดรุ่งแล้วก็จะสิ้นสุดโครงการในวันที่ 4 พฤศจิกายน 2555 นี้ครับ
จากการจัดโครงการบวชแสนรูปที่ผ่านมา 6 ครั้งนะคะ มีผู้สมัครใจบวชในโครงการนี้เป็นจำนวนมากค่ะ แล้วก็ผลงานจากการวิจัยก็พบนะคะว่าผู้เข้าบวชมีความรู้ด้านพระพุทธศาสนาเพิ่มมากขึ้น เป็นสัมมาทิฏฐิบุคคล เชื่อเรื่องบาปบุญ เข้าใจเรื่องของพระคุณบิดามารดา รู้คุณค่าของพระรัตนตรัย ลดละเลิกอบายมุขทุกประเภท รวมถึงการรักษาศีลเป็นปกติค่ะ
นอกจากนี้นะครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับยังมีพระธรรมทายาทที่บวชอยู่โดยไม่ลาสิกขานะครับกระจายอยู่ทั่วประเทศกว่า 5,000 รูป แล้วก็ยังเป็นกำลังสำคัญในการรักษาวัดพัฒนาวัดร้างให้เป็นวัดรุ่งเป็นครูสอนศีลธรรมให้กับนักเรียนและก็คนในชุมชนอีกด้วยสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับโครงการบวชครั้งต่อไปได้นะครับที่หมายเลขที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอ 028311234 ครับบวชฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ
ค่ะจากเรื่อง